ครับ จระแมครับวันนี้นะครับวันที่สิบสามเอ้ย
<laughs> บ่ลืม เอาสิบสี่ครับ
ครับหลังจากฝึกกันแล้วนะครับฝึก วันนี้ลมแรง
วันนี้พาราติดเครื่องบินไม่ได้
ดึง ลอยเล่นนะครับเดี๋ยวดูเครื่อง
ครับลากลอยได้อย่างเดียว
เดี๋ยว ฝึกเสร็จแล้วก็มาผ่อนคลายครับดูเมนูวันนี้ครับนี่โดยกุ๊ก
กุ๊กไก่ใครนะ
คอปเตอร์
สวัสดีครับ
น้องใหม่ครับคอปเตอร์ครับ
กุ๊กคอปเตอร์นะครับ
นี่ทำอะไรครับ
โอ้
เมนูอะไรนะครับ
กันไก่ครับกันไก่
โอ้กันไก่ครับคั่วไก่นะครับเนี่ย
คั่วไก่ครับ
เออพยาวากันแม้กันกับพี่น้ำ
ตอนแรกไม่ที่แรกนึกว่าสิมากินอยู่นี่แล้วนะนะ
ผมว่าแต่เพิ่นเฮ็ดมาอยู่บ้านนะมากินนี่เลยเทกินเลย
เท่กินเลย อันนี้มาเห็นสดๆนี่
เออนี่เฮ็ดสดนะครับ
นี่เครื่องเทศดูดิ
ไหนครับเครื่องเทศ พระเทศนะครับนี่ครับ
มันบริเอครถครับแต่เฮ็ดมา
โอ
แอนโย้เครื่องเทศ
เครื่องเทศนะครับ ตัวนี้อะไรครู
อันนี้
บอกแล้วพูดประมาณนี่เสียใจใช่ไหม
พุ่งอะไรพุ่งอะไร เนี่ยครับเตอร์
ไอ้หีหมู
อ๋อนี่ตัวนี้พ่อแม่
อันหูหู
อันนี้หูสองอันอันนี้หีหมู
แมนหี
หียังเหลืออยู่นะครับ
<laughs> อ่ากินหีทะลุ
กัน
อ่าจะมีอาจารย์บนนะครับ มีน้องคอปเตอร์ แล้วก็น้องอะไรครับ น้องใหม่
นัดครับผม
น้องนัทเนาะน้องนัทเนี่ยจะมาฝึกอยู่นะครับ คิดแล้วคิดอีกอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวรอเวลาจังหวะนะครับ
ซื้อซื้อนัดนี่
ครับผม
แล้วก็พี่ทรงซาครับ
ครับผมมาช่วยดึงน้องครับผม
อ่า ครับวันนี้มีอะไรไล่ออกจากบ้านก็เลยมานะครับอ่าปกติบ่เห็นหน้าเห็นตานะครับอ่า
ลอย โอ้ทำงานครับทำงาน
อ่า วันนี้เราสนามอะไรสนามอะไรครูบน
น้ำจระแม
จันแม่เนาะ
เออ
ได้ข่าวว่าศาลากลางหลังใหม่เขาจะมาจัดที่นี่บ่
แม่นโอ้โหว่า เขาเขาดูเขาเขาเสียงยังเนาะ
เรา ถ้าจัดที่นี่เราต้องบินไปชมนะ อาจารย์ เราต้องตั้งร่มบินไปโชไปชมนะ
เย็นเย็นไปซื้อกับแกมวะ
อ่า
เอ อ
เราต้องไปสร้างสีสันเนี่ย
เออ
ไปติดไอไอ
เรื่องเรื่องปลาเทียบหรอวะ
ไปติดอันนั้นซะแล้วเนาะ
ปลาเทียบว่า
ไอคือยังศึกษาสวรรค์ไหม <laughs> ไปหอยอันตัวอันตัวจะหันตัวละ เออนะครับจระแมสุดยอดมากนะครับ วันนี้ วันนี้ลมแรง
เครื่องครัวเพียบวันนี้เครื่องครัว
อ่า วันนี้ลมแรงพาราติดเครื่องขึ้นไม่ได้นะครับ ได้แต่ลากลอยกับตั้งร่มนะครับ ฝึกทักษะนะครับ วันนี้สนุกมาก นะครับ แล้วเราก็มี meeting เล็กๆนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ได้มีอะไรนะครับครูบนว่าต้องมีอะไรสักหน่อยว่างั้น อืม อย่างน้อยๆก็มี เสือนะครับ <laughs> อ่าเอียงเอียง โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
แม่นบ่สูดีบ้าง ได้กี่คอยคอยอยากเห็นเขา
เด็ดสูตรเด็ดครับสูตรเด็ดครับเออ
ได้กี่เขาเถียงกันเนาะเป็นตะวันเลยคอยคอยล่องบาง
สุดยอดสุดยอด โอ้ยวันนี้
เตรียมจะกดสื่อมาที่
วันนี้มี ของเด็ดนะครับ อึบไก่อึบไก่เอ้ยนี่นะครับบรรยากาศ น้องๆนะครับ นักบินใหม่นะครับเอ้ยพี่ทรงซาอีกแล้ว <laughs> เออพี่ทรงซานี่ก็จะไปทำงานต่อนะครับเนี่ยนั่งรออยู่นะครับ กินอึบไก่จะคำก็จะเมื่อนะครับ <laughs> เออบรรยากาศสุดยอดมาก นี่นี่นี่ครับบรมอาจารย์นะครับตัวนี้หัวโจก ฮะใส่ซ่าพอหมดนี่เออสูตรเด็ดสูตรเด็ด สุดยอดสุดยอด